กิเลสบังคับจิตยาเสพติดบังคับกายเหมือนพวกดูดยาบ้าอย่างเนี้ยมันติดมันเสพเข้าไปในเนื้อมันแล้วถ้ามันขาดสารตัวเนี้ยร่างกายมันไม่ปกติมันต้องเครียดมันต้องทุกข์มันเลยหามาเสพนี่คือเขาเรียกว่า กิเลส ยาเสพติดบังคับกายเหมือนกับกาแฟเนี่ย เรา กินมาก็มันทำให้หลั่งสารความสุขออกมาก็ความที่ทำให้หายง่วงนอนก็กินมาเราก็มีอารมณ์นั้นอยู่เคลิ้มอยู่ อ่านะเราก็ต้องกินเพราะว่าไม่กินบางครั้งปวดหัวนะ อ่าบางครั้งมันก็ไปบีบเส้นประสาทให้เราเจ็บปวดหัวปุ๊บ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 นี่คืออ่ามันบังคับกายของเรายาเสพติดเนี่ยแต่กิเลสนั้นบังคับจิต อ่าความ ทุกข์ทุกข์ความโลภโกรธหลงราคะโทสะโมหะนี่มันบังคับจิตไว้ดังนั้นเรามาทำความเข้าใจว่าเรื่องกินกาแฟ กับเรื่องสุขของปีติอ่านี่ให้เห็นสองอย่าง นะมันจะผิดหรือถูกอันตรายหรือไม่อันตราย มันทั้งสองอย่างมันได้ทั้งนั้นแหละ กินกาแฟท่านก็มีความสุขของกาแฟ ก็ให้เรารู้ในความสุขของกาแฟนั้นไป ใช่ไหมแต่เราไม่หลงไหลในความสุขที่เกิดจากสารสารฮอร์โมนที่ว่า สารของกาแฟมันให้เราเคลิบเคลิ้มเราเพียงแค่รู้ความรู้สึกมันเออมันมีความสุขอย่างนี้เราก็รู้มันโดยที่เราไม่ได้ไปเป็นทุกข์กับมันอ่าเมื่อเราเข้าไปอยู่ในสมาธิของเราอ่าไปอยู่ในปิติสุข ความสุขอันนี้เราก็รู้มัน เราก็ไม่ไปหลงเสพมัน ถ้าเราหลงเสพมันเมื่อไหร่ทั้งสุขของกาแฟหรือสุขของปิติมันก็ เป็นโทษเหมือนกันนั่นแหละ มันเป็นอันตรายมันอยู่ที่การที่เรามีสติรู้เท่าทันมันหรือไม่ ถ้าเรารู้เท่าทันมันทั้งสองอย่างมันก็ไม่เป็นอันตรายกับเรา มันไม่หลงเราไม่หลงอารมณ์ ไม่ว่าอารมณ์จะสุขปราณีตขนาดไหน เราไม่หลงอารมณ์เรามีสติรู้อยู่ในอารมณ์นิ่งก็รู้ว่านิ่งอารมณ์เกิดอย่างไรเรารู้อย่างนั้นนี่ก็เรียกว่ารู้เท่าทัน แล้วความทุกข์ไหนมันจะมาบีบคั้นจิตใจของเราได้ก็เรียกว่าเราอยู่เหนือสุขทุกข์ เนี่ยเราปฏิบัติเนี่ยเพื่อให้เข้าใจธรรมะธรรมชาติของสภาวะจิตที่เกิดขึ้นกับเรา ที่มันเกิดขึ้นมาแต่ถ้าเราไม่มีสติมากพอ ไม่ว่าความสุขชนิดไหนเราก็หลงไหลมันเพลิดเพลินในทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจมันก็โทษมากกว่ากาแฟได้อีก เราก็
เออ
ในเสียงพูดเพราะ
ก็
เราไปฟังรูปสวยๆเราไปฟังเสียงเพราะๆเพื่อนชื่นชมเราก็หลงระเริงเพลิดเพลินนี่ร้ายกว่าอีก เห็นไหม ดังนั้นเนี่ยเรามาทำความการปฏิบัติธรรมของเราเนี่ย เราให้รู้เท่าทันไม่ว่าอารมณ์ใด ทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้นจิตทุกดวงมันจะดับหมดเลย เราไปยึดดวงหนึ่งดวงใดไม่ได้ไม่ว่าจะวิเศษวิโสขนาดไหนจะมีความสุขขนาดไหนจะเป็นจิตที่รู้ขนาดไหนก็ยึดไม่ได้ แม้แต่ตัวผู้พูดเองที่คิดว่าตัวเองพูดอยู่เนี่ยเป็นผู้รู้ พูดใกล้คนอื่นฟังมันก็ยึดไม่ได้นี่มันคือสภาวะของความเป็นจริง เพราะพูดแล้วมันก็ดับไปเกิดแล้วมันก็ดับไปแล้วเราไปยึดตัวไหนได้ล่ะ แสดงว่าทุกตัวที่เราปฏิบัติกันเนี่ยเรายึดไม่ได้เมื่อยึดไม่ได้ไม่มีอะไรยึด แล้วความทุกข์ที่ไหนมันจะมาก่อเกี่ยวจิตใจของเรา มันไม่มีใครทำอะไรเราได้แล้วศัตรูหน้าร้ายไม่ว่าจะมา จะยกทัพยกเมืองมามันก็ไม่สามารถที่จะห้ามหันใจของเราที่ฝึกดีแล้ว จิตตังทันตังสุขาวหัง จิตที่ฝึกมาดีแล้วนำความสุขมาให้ ความสุขตรงนี้มันไม่ใช่เป็นความสุขอะไรมันเป็นความสุข ที่อยู่เหนือสุขทุกข์ อยู่เหนือ อารมณ์ต่างๆเราจะเรียกว่าเป็นอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเรียกว่าสุขก็ได้แต่สภาวะมันรู้ตื่นเบิกบานมันไม่มีใครมาทำอันตรายมันก็อิสระเสรีอยู่ในโลกอย่างมีความอิสระไม่เกี่ยวเกี่ยวอารมณ์ใดๆมีสติรู้ทันพอไหมตรงนี้ถ้าเรามีสติรู้ทันพอเราก็รอดจาก พญามารมัจจุมารกิเลสมารเทวปุตตมารเรารอดออกมาจากบ่วงมารมันจะทำอะไรเราได้ไม่มีแล้ว นะก็มีแต่มิตรมีแต่เพื่อนทั้งนั้น ในห้องทั้งหมดเราสิบสองท่านนี่แหละลุมกันมาด่าที่สหบสหบไม่มีตัวรับ สหบจะไปทำไมไม่เชื่อท่านด่ามาดูที่สหบไม่โกรธหรอก เพราะทำไมเพราะรู้ทันแล้วมันไม่มีตัวเราเข้าไปรับแล้วอ่านั่นแหละแล้วมันมีโทษมีมีศัตรูไหมคราวนี้ไม่มีศัตรูแล้วเราต้องปฏิบัติให้เข้าถึงความปกติของธรรมชาติที่เราสัมผัสสัมพันธ์ทั้งภายนอกภายในไม่ว่าโลกจะเจริญก้าวหน้าไปสักขนาดไหนมีเครื่องอิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้เครื่องต่างๆออกมา ให้เราใช้เราใช้มันอย่างที่มีประสิทธิภาพโดยที่เราไม่หลงไหลมัน เห็นไหมแทนที่เราจะเดินเนี่ยถ้าเราไม่มีปัญญาโอ้ยใช้รถกันหนึ่งไม่รู้กี่ล้านเปลืองเงินเปลืองทองมันเป็นกิเลสแล้วเราจะไปเชียงใหม่เราเดินไปกี่วันถึงถึงไม่ถึงแต่คนฉลาดเราขี่รถไม่ดีกว่าหรือ รถมีแล้วเขาเอามาให้เราใช้แล้วเรานั่งรถจะไม่ดีกว่าหรือใช่ไหม มันอยู่ที่การใช้ในสังคมนี้ไม่ว่าจะออกมาโทรศัพท์มือถือนี่แหละมาพูดกันอีก พระบางรูปไม่เอาไม่เล่นว่าเป็นกิเลสก็มันแล้วแต่คุณจะเลือกดูเลยเหมือนธรรมะก็มีอยู่เต็มในในจอโทรศัพท์เราไม่ต้องคิดเองก็บางทีไม่ต้องไปหาเองไม่ต้องไปอ่านหนังสือดูภาพเห็นไหมดูซีรีส์เนี่ยยังจำง่ายกว่าอ่านหนังสืออีก ประวัติของพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเราเขาทำไว้เป็นตอนเป็นตอนเป็นตอนกับเรานั่งอ่านหนังสือแล้วกับเราดูเนี่ยอันไหนจำได้ดีกว่าเห็นไหมเราจำได้ดีกว่านี่แหละมันอยู่ที่การใช้ แต่ถ้าเราใช้ไม่เป็นเราตกเป็นทาสของมันเราก็มาเที่ยวบ่นอยู่ว่ามาช่วยอะไรเราไม่ได้เลยโอ้ย เรามาบ่นตีอกเช็คตัวหาว่าเป็นของคล่ำคลึ ไม่ทันสมัย ที่จริงอยู่ที่ตัวเราเองทั้งหมดเลย นะธรรมะทั้งหมดอยู่ในใจของเราตัวเนี้ยใจเนี้ยเมื่อท่านเข้าใจในใจได้ท่านรู้จักวางใจของท่านได้
Ninety-one P S A.
วางได้หมดไม่ยึดติดดวงหนึ่งดวงใดสัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เมื่อนั้นแหละ ไม่ต้องถกเถียงกับใครไม่ต้องสงสัยว่าพระโสดาบัน อารมณ์อยู่ตรงไหน พระสกิทาคาอยู่ตรงไหน ไม่ต้องไปสงสัยใครทั้งหมดทั้งมวลไม่ต้องสงสัยคนอื่นขอเพียงเราเข้าใจในตัวของเราเองเราละเราวางเราเข้าใจแล้วใจเราเข้าสู่สภาวะปกติมีสติสัมปชัญญะรู้รอบขอบคิดอยู่ตลอดเวลาเป็นกงจักรหมุนเป็นธรรมจักรหมุนติ้วอยู่ตลอดเวลารู้เท่าทันทุกช่องทางของอายตนะทั้งหมดที่เข้ามาสัมผัสสัมพันธ์ เราก็สามารถ รู้เท่าทันมันได้มันก็หมดหมดกำลังหมดไปโดยปริยาย เรามีแต่มิตรญาติมิตรเพื่อนฝูงเรามีแต่สิ่งดีๆคิดอย่างเนี้ยมันกลายเป็นอาตังกลายมาเป็นธรรมะโดยบริบูรณ์สาธุธรรมทุกทุกท่านขอให้เราทุกคนปีใหม่นี้ให้มันเจริญงอกงามทางด้านปฏิบัติธรรมเหมือนหัวเผือกหัวมันแต่ละปีมันเติบโตเอาโตเอายิ่งใหญ่ยิ่งโตการปฏิบัติธรรมของเราก็ให้เติบโตเข้าไปทุกวันทุกวันเหมือนกับหัวมัน ให้มันมีความถึงรอบขอบ
I tested both A I S and I S I say can't find.
จนกระทั่ง ว่า ปล่อยความ ยึดติดทั้งหลายทั้งปวงแม้แต่อารมณ์แม้แต่จิตแม้แต่ ทุกอย่างที่เรามีความรู้ว่าเรารู้วางให้หมดแล้วมาอยู่กับธรรมชาติอยู่กับสภาวะแห่งสมมุติโลกด้วยความสวัสดีปีใหม่ขอให้ทุกท่านมีพลานามัยสุขภาพแข็งแรงอายุยั่งยืนนานเพื่อที่จะสืบสานพระพุทธศาสนาให้ยาวนานสืบไปเข้าถึงมรรคญาณผลญาณเข้าถึงปัญญาวิมุตติโต